สวัสดีครับสนทนาสถาปัตย์มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่เรามาพบกับท่านผู้ชมในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2556 นะครับในค่ำคืนนี้เองนะครับมีเหตุการณ์ เกี่ยวกับบ้านเมืองในประเทศไทยที่โอ้โหถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมากใครๆก็ต้องอยู่ในกระแสนะครับก็เรื่องแรกที่เราติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของ การชุมนุมทางการเมืองครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนะครับก็ต้องคอย ติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเมืองบ้านเรานั้นจะไปทิศทางไหนกันแน่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับในช่วงเย็นวันนี้เองนะครับก็มีการตัดสินของศาลโลกที่เป็นคดีความเกี่ยวกับ ปราสาทเขาพิหารนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้คงจะมีบทสรุปที่ดีๆมาให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องราวของเรานะครับสนทนาสถาปัตย์นะครับก็มีเรื่องดีๆมาฝากเช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนนี้เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ ผู้ที่สนใจที่จะตกแต่งบ้านในระดับ High End นะครับ เป็นเรื่องของทางบริษัท Home Product Trading จำกัดนะครับซึ่งเป็นผู้นำในการตกแต่งบ้านระดับ High End ลุกตัวเปิด เป็นศูนย์เลยนะครับศูนย์อุปกรณ์ตกแต่งบ้านสาขาแรกภายใต้แบรนด์นะครับ Deco ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับบนพื้นที่กว่า 5 ไร่ด้วยกันนะครับก็ใหญ่มากพอสมควรนะครับ ครับเนื่องจาก การรับดีมาหรือว่าความต้องการของตลาดตกแต่งบ้านนี่มีสูงพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับโครงการบ้านจัดสรรและก็คอนโดมิเนียม ในระดับ high-end นะครับเปิดตัวต่อเนื่อง พร้อมชูจุดเด่นมีสินค้าหลากหลายเน้นงานดีไซน์ที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะครับในราคาที่สมเหตุสมผลสามารถตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้า ที่เรียกว่า กล้าที่จะแตกต่าง <laughs> อันนี้มีทั้งคนไทยนะครับชาวต่างชาติและก็ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยตั้งเป้าที่จะขึ้นเป็นผู้นำ สินค้าตกแต่งบ้านที่มีความหลากหลายทางด้านการดีไซน์ในเมืองพัทยา เปิดโฉมนะครับ Grand Opening อย่างเป็นทางการในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับงานภายใต้แบรนด์ของ Deco นะครับ บริษัทเปิดตัวนะฮะด้วยแบรนด์ Deco นะครับเพื่อนำเสนอความคุ้มค่าหลากหลายให้กับลูกค้า ด้วยการนำเสนอสินค้าตกแต่งบ้านคุณภาพดีในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ โดยเน้นงานดีไซน์แล้วก็เน้นงานไอเดียที่แตกต่างในสมัย ปรับใช้ได้กับทุกไลฟ์สไตล์นะครับสำหรับทางเลือกให้กับลูกค้าที่กล้าที่จะแตกต่าง โดยมีสินค้าให้เลือกมากถึง 5,000 รายการด้วยกันนะครับนำเสนอเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าคนไทยที่มีบ้านพักตากอากาศที่เมืองพัทยา กลุ่มนักท่องเที่ยว กลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติที่มาทำงานที่เมืองพัทยานะครับ และกลุ่มผู้ประกอบ การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในพัทยาทั้งหมดนั่นเองนะครับ Deco นะครับไป พบกันให้ได้นะครับ เปิดตัว 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับ ซึ่งใครที่สนใจที่จะเลือกซื้อบ้านคอนโดต้องไปงานนี้นะครับ จัดขึ้นอีกแล้วนะครับ ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 29 นะครับ โดยจัดขึ้นเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ไปเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์ในราคาพิเศษสุดๆ จริงๆนะครับ ในวันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 29 นะครับ ปี 2013 จัดปีละ 2 ครั้งนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยอยู่นะครับ หรือจะซื้อเป็นการเก็งกำไรก็ได้นะครับ โดยในงานนี้มีสโลแกนว่า ครบที่สุด ทุกที่ทุกทำเลทุกราคาหาได้ที่นี่นะครับ มีทั้งอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้าน คอนโด แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับบ้านนะครับ รวมทั้งที่ดินเปล่าๆ เรียกว่ามีมาให้เลือกชมกันถึง 600 รายการด้วยกันนะครับ เลือกซื้อกันอย่างจุใจ นอกจากนั้นนะครับยังมีสถาบันการเงินนะครับ กลุ่ม Finance นะครับ ธนาคารมาให้คำปรึกษาในการขอสินเชื่อของท่านอีกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ งานมหกรรมบ้านและคอนโด ครั้งที่ 29 จัดขึ้นในวันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ไปพบกันนะฮะใครที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโด ซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับ งานนี้ ถูกมากๆ ครับ และก็อย่าลืมครับหนังสือของเรานะครับ สนทนาสถาปัตย์แจกกันอีกแล้วนะครับ ใน วันนี้ครับเป็นหนังสือ Buyer Guide นะครับ เป็นหนังสือที่ท่านสามารถที่จะรวบรวมนะฮะในการซื้อหาวัสดุก่อสร้างครบในเล่มเดียวนะครับสำหรับผู้ที่ส่ง SMS มาที่ 464 2104 464 2104 นะครับ ส่งกันมานะครับ เรามีหนังสือแจกให้ท่านทันทีครับ ครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับสถาปัตย์นะครับ แต่จะพูดว่าเกี่ยวก็เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในงานสถาปัตยกรรม ต้องมีทุกโครงการนะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่เป็นพี่น้องร่วมสายโลหิตของเรานั่นเองนะครับ คือกลุ่มของวิศวกรครับ ในช่วงหน้าเราจะมีงานดีๆนะครับนำเสนอกันในงานที่ชื่อว่า วิศวกรรมแห่งชาติ 2556 มาฝากกันครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ